สวัสดีครับ ผมอาจารย์ก้อนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ โปรแกรม Illustrator ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ไขข้อข้องใจนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนเรียนแล้วใช้โปรแกรม Illustrator แท้นะครับ สงสัยว่าจะใช้งาน ปลั๊กอินได้ไหมนะครับ แล้วก็ไฟล์งานต่างๆใช้ร่วมกันได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม Illustrator ขึ้นมานะครับ มันจะมีคำว่า new file ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นคำว่า create new อ่าแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็จะเขียนว่า new file แล้วก็เลือกไปที่ new file ตรงนี้นะครับ ผมจะสร้างมา ห้าร้อยคูณห้าร้อย นะครับ ชื่อโปรเจกต์นะครับ ผมสร้างเป็น เจ็ดสิบเจ็ด จากนั้นกด create อ่ะก็จะเข้าสู่ในหน้า Artboard ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ติดตั้งปลั๊กอินนะครับ ติดตั้งปลั๊กอินลงเครื่องนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็ สามารถรองรับนะครับในเครื่อง Mac Windows Linux อะไรอย่างนี้นะครับ สามารถรองรับหมดเลย ไม่ว่าเราจะใช้คอมพิวเตอร์ในประเภทไหนๆนะครับ ผมเขียนไว้ให้ใช้งานได้หมดเลยนะครับ ซึ่งสะดวกสบาย แล้วก็ในเรื่องของลวดลายนะครับ ลวดลายไทย เป็นบัตรอะไรพวกนี้นะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่เวอร์ชัน สองพันสิบเก้า ขึ้นมานะครับ สองพันสิบเก้า จนถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่มีผิดเพี้ยน อ่ะ เรามาทดสอบกันนะครับ ว่าใช้ได้จริงไหมนะครับ ผมสร้างรูปไข่ขึ้นมาหนึ่งใบแบบนี้ ตั้ง center ให้เรียบร้อยนะครับ ซูมไปใกล้ๆก่อนแบบนี้ เลือกเส้นเบอร์ ยี่สิบห้า เลยนะครับ จากนั้นปิด fill อ่ะ ทีนี้เรามาลองทดสอบปลั๊กอินนะครับ ปลั๊กอินในเรื่องของบล็อกตัวเมีย แล้วก็ขอบนอก แล้วก็รู air pump นะครับ กดไปที่ ศูนย์จุดเจ็ด แบบนี้ เห็นไหมครับว่าปลั๊กอินของเราทำงานได้ อย่างเช่นเราจะทำลายหน้ากากนะครับ เราเลือกขอบหน้ากากมา สี่จุดห้า แบบนี้ เรากดลายหน้ากากไปนะครับ ไปที่ลาย ลายหน้ากากตรงนี้เลือกยิงได้เลย เห็นไหมครับ เราสามารถทำงานได้รวดเร็วทันใจนะครับ เพราะฉะนั้นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องการใช้งานปลั๊กอินนะครับ ในนี่คือข้อดีของเวอร์ชันที่ที่อัปเดตนะครับ อัปเดตเสร็จปุ๊บไม่ต้องกลัวนะครับว่าใช้งานไม่ได้ เพราะนั้นใช้งานได้ทั้งของแท้และของไม่แท้นะครับ ใช้ได้หมดเลยอ่ะทีนี้เรามาดูว่า ไอตัว Adobe นะครับ Illustrator สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ถ้าเราซื้อแท้เนี่ย เราได้สิทธิ์อะไรบ้างอ่ะ เข้ามาในคลาวนะครับ ในคลาวของเขานะครับ ก็จะมี แอปต่างๆนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดใครเสียรายเดือนนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมเสียรายเดือนนะครับ ทุกเวอร์ชั่นทุกตัวเลยนะครับ ผมใช้มาประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ ผมจะมีเวอร์ชั่นเขาเรียกว่าซื้อแบบ all โปรแกรมก็คือซื้อทั้งหมดเลยของ Adobe นะครับ แต่ใช้งานจริงๆเนี่ยผมจะใช้อยู่แค่ สี่ห้า ตัวก็คือในเรื่องของการตัดต่อในเรื่องภาพ ในเรื่อง graphic design ในเรื่องอทำ After Effects นะครับ แล้วก็ทำการ import นะครับไฟล์เป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ ก็ต้องใช้ Media นะครับในการ import นะครับ แล้วก็ Lightroom ก็ใช้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ซึ่งเราสามารถติดตั้งภายหลังได้นะครับ เราคือถ้าเราซื้อแท้แล้วเนี่ย เราเลือกที่จะติดตั้งก็ได้ หรือไม่ติดตั้งก็ได้นะครับ เพราะนั้นทุกอย่างมันอยู่ในคลาวด์หมดเลย ทีนี้ การซื้อแท้เนี่ยก็มีข้อดีเยอะแยะมากมายนะครับ เราสามารถใช้บน mobile ก็ได้นะครับ บนถ้าเรามีมือถือเราก็สามารถโหลดไปใช้ได้นะครับ Illustrator บนมือถือ iPad iPhone อะไรก็แล้วแต่ หรือจะเป็น Android นะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ใช้แท้นะครับ ก็ใช้ได้หลากหลาย จะใช้บนเว็บก็ได้นะครับ บนเว็บก็จะมีในเรื่องของ อันนู้นอันนี้ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงบ้างนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครใช้เนี่ย ก็น่าจะเข้าใจดีนะครับว่ามันทำงานยังไงอะไรแต่ละอย่างนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมก็จะใช้อยู่แค่ นี้แค่นี้นะครับ แล้วก็ สอนในเรื่องของ Illustrator เป็นหลักนะครับ ก็จะใช้ Illustrator หลักที่สุดนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง รายได้นะครับ รายได้ของ Adobe ที่จะเก็บเรานะครับ ก็คือเราจะจ่ายรายเดือนอ่าเดือนละ ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ในเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ในโปรแกรมทั้งหมดเลยที่เขาให้เรานะครับ ในคลาวด์เลยก็มีทุกตัวนะครับ เพราะนั้นเราก็จะเสียอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาท แต่ถ้าเราเป็นลูกค้าเก่าแก่ อย่างผมเป็นลูกค้าเก่าแก่เนี่ย ผมก็จะเสียอยู่ที่ เจ็ดร้อย นะครับ ต่อเดือนก็คือซื้อทุกตัวนะครับ เจ็ดร้อย แล้วก็ได้สิทธิ์ตรงที่ว่าเป็นอาจารย์สอนนะครับ ก็จะได้สิทธิ์ตรงนี้ด้วย แล้วก็ ซื้อในแบบอ่า teacher นะครับ หรือในแบบ student นักเรียนอะไรต่างๆนะครับ ที่มีเงื่อนไขสมัยก่อนนะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็ใช้ยาวมาเลยนะครับ ก็จะได้ของแท้นะครับ ก็จะมีทุกเวอร์ชันนะครับ ที่ที่ใช้งานได้บนมือถือก็ได้ พี ซี อะไรก็คือได้หมดนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราจะได้ข่าว เราจะได้ข่าวที่เก็บข้อมูลของเราเนี่ยว่าเรา จะติดตั้งหรืออทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับงานทั้งหลายแหล่เราจะได้ข่าวเก็บนะครับหนึ่งร้อยจิกะไบต์นะครับต่อหนึ่ง user นะครับก็คือ หนึ่ง คนก็คือเรา หนึ่ง คนเนี่ยเราสามารถเก็บข้อมูลได้หนึ่งร้อยจิกะไบต์ซึ่งมันเพียงพอมากสำหรับองค์กรเล็กๆนะครับสำหรับใครที่ทำ graphic design ขายดับเส้นทำลายไทยอะไรต่างๆขายเนี่ยก็สามารถซื้อแท้นะครับแล้วก็มีไฟล์ไฟล์เก็บให้เราด้วยนะครับซึ่งเราไม่ต้องกลัวว่าเออเราคอมพิวเตอร์ของเราพังข้อมูลจะอยู่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับมันจะอยู่ในคลาวด์ทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเราสร้างงานอะไรสักชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ย เราสามารถ Continue ตรงนี้นะครับ มีการเซฟไปใน cloud เนี่ย เห็นไหมครับ save to ก็คือเซฟไปใน cloud ของที่เรามีความจุอยู่ร้อยกิกะไบต์นะครับ เพราะนั้นมันจะอยู่หมด ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราสามารถมาลบตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เราก็สามารถเก็บฝากไว้ได้นะครับ ใช้กันยาวๆนะครับ แล้วก็มีข้อดีคือถูกกฎหมายนะครับ แต่ก็แนะนำนะครับ ถ้าเกิดใครเปิดร้านเป็นอาชีพเลย เปิดร้านที่เกี่ยวกับทำป้ายโฆษณาต่างๆนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่มีหน้ามีร้านนะครับ ก็ควรจะซื้อของแท้เพื่อ จะได้ไม่ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ ในการใช้โปรแกรมเถื่อนนะครับ เพราะนั้น ก็ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคำตอบที่ดีนะครับสำหรับคนที่ซื้อของแท้อาจจะใช้ Action ได้ไหม จะใช้ plugin ได้ไหม จะใช้ลายไทย จะใช้หูพระอะไรที่ผมทำในเวอร์ชั่นต่างๆนะครับ ใช้ได้ไหมคำตอบชัดเจนนะครับ คือใช้ได้สบายมากนะครับ แล้วก็สามารถ ส่ง ไฟล์เข้าไปในระบบของ cloud ได้โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถเก็บ action ไว้ใน cloud ได้ด้วยนะครับ อนาคตก็ พัฒนาขึ้นไปนะครับในเวอร์ชันก็ล่าสุดของ Adobe ก็คือ ยี่สิบอ่าสองพันยี่สิบสอง นะครับ คือล่าสุดละนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ลงทะเบียนเรียนนะครับ ก็ ขอจบคลิปประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ